How to บินชั้นธุรกิจของ Qatar Airways ยังไงให้ได้นั่ง Qsuite แบบจริงๆ โดยไม่โดนสลับเครื่อง ไม่โดนเป็นที่นั่งแบบเก่า เพราะว่าก็จะมีหลายคนที่จอง Qsuite แต่ว่าพอถึงเวลาบินจริง กลายเป็นที่นั่งแบบเก่า อย่าง Qsuite เนี่ยก็จะมีประตูปิดมีความส่วนตัวสูง แต่ที่นั่งแบบเก่าเนี่ยเป็นแบบ สอง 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 ที่นั่งมันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย วันนี้พาก็เลยรวบรวมข้อมูลแล้วก็จะมาแชร์เทคนิคกับเพื่อนๆว่าทำยังไงให้เราได้นั่ง Qsuite แบบจริงๆนะครับ จะเป็นไงติดตามได้ในคลิปนี้ครับ
Khun Park Flight Diary.
สวัสดีครับทุกคนพาร์คนะครับ ก่อนอื่นต้องเล่าก่อนว่าทำไมเขาถึงเปลี่ยนที่นั่งเปลี่ยน type เครื่องบิน คือสายการบินไหนที่เขามีเครื่องบินหลาย type อะครับ ก็มักจะเจอเหตุการณ์นี้ เพราะว่าเครื่องบินเขามีหลายรุ่นมาก บางที flight ก่อนหน้าเรา delay เครื่องบินเสีย หรือเครื่องบินต้องเอาไปเข้าซ่อมบำรุงนะครับ หรือว่าการที่หมุนเครื่องไม่ทัน เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องบิน type นั้นที่ไม่ใช่ Qsuite เนี่ยมาบินแทน จะเจอได้หลายสายการบินเลยที่เป็นแบบนี้นะครับ อย่างของ Qatar Airways เขามีที่นั่งชั้นธุรกิจแบบ Qsuite หลายรุ่นมากเลยครับ อย่างใน fleet ของ Qatar Airways ที่เขามี Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด-สามร้อย อี อาร์ เนี่ยครับเขาก็ยังมีทั้งที่นั่งแบบ Qsuite แล้วก็ non Qsuite เวลาเราจองตั๋วเครื่องบินมันไม่ได้การันตีว่าเราจะได้นั่งเครื่องบินแบบนั้นจริงๆนะฮะเศร้าอยู่ ทีนี้วิธีการที่เราจะได้นั่ง Qsuite เนี่ยทำยังไง อย่างพาร์คเองก็เคยจอง Qsuite แล้วถึงเวลาบินจริงก็ไม่ได้นั่ง Qsuite ก็มีเหมือนกัน หลังจากนั้นมาพาร์คก็เลยศึกษาหนักมากว่าทำยังไงให้เราได้นั่ง Qsuite แบบจริงๆ พาร์คก็เลยไปเจอข้อมูลหนึ่งนะครับในเว็บบอร์ดของ flyertalk dot com เขาได้รวบรวมข้อมูลว่าเครื่องบินของ Qatar Airways ลำไหนบ้างที่มีที่นั่งแบบ Qsuite จริงๆนะครับเขาบอกมาเป็นรหัสของเครื่องนั้นๆเลยครับ จะมีแอปหนึ่งที่ชื่อว่า Flight Radar ยี่สิบสี่ นะครับ เป็นแอปที่เราสามารถดูได้ว่า flight นั้นๆ ใน สามสิบ วันเนี่ยเขาใช้เครื่องบินรุ่นไหนบิน delay ไม่ delay เราสามารถดูสถิติจากตรงนี้ได้ ทีนี้เรามาซ้อมกันเลยดีกว่า ถ้าเราจะจองตั๋วกรุงเทพไปปารีสโดยเปลี่ยนเครื่องที่โดฮาเราก็ใส่ไป flight นะครับ คิว อาร์ แปด สาม เจ็ด ก็จะขึ้นมาเลย อย่างวันที่ หก September ที่ผ่านมาพาก็เอาไปเทียบกับเว็บไซต์ของ Flyer Talk ก็จะพบได้ว่า เอ เจ็ด บี เอ คิว เนี่ยไม่มี Qsuite ครับทุกคน ทีนี้ลองย้อนดูวันต่อๆมานะครับ เอ เจ็ด บี เอ วาย มี Qsuite ครับ เอ เจ็ด บี เอ พี ไม่มี Qsuite ครับทุกคน Oh my god ไม่มี Qsuite แล้ว สอง วัน บี เจ็ด บี เอ วี มี Qsuite ครับ บี เอ แซด มี Qsuite บี อี บี มี Qsuite บี เอ ยู มี Qsuite บี เอ แอล ไม่มี Qsuite บี อี ซี มี Qsuite บี อี เอ มี Qsuite บี เอ ดับเบิลยู มี Qsuite บี อี ซี มี Qsuite อ่ะทีนี้เราลองเช็คจากโดฮาไปปารีสกันดูนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย เอ เจ็ด บี อี ยู มี Qsuite บี เอ วี มี Qsuite บี อี ไอ มี Qsuite บี อี ซี มี Qsuite บี อี เอฟ Qsuite บี อี เอ Qsuite บี อี อาร์ Qsuite บี อี เอฟ Qsuite บี อี ดับเบิลยู Qsuite บี เอ วาย มี Qsuite บี เอ ยู มี Qsuite บี อี อาร์ Qsuite บี เอ ที Qsuite โอ้ บี อี พี Qsuite บี อี ซี Qsuite B A L ไม่มี Qsuite โอ้โห จากประมาณ สิบ กว่าวัน เป็นวันแรกที่ไม่มี Qsuite สถิติการที่ไม่ได้ Qsuite น้อย น้อยกว่ากรุงเทพโดฮานะฮะ ก็ chance ที่จะเจอแบบที่นั่งแบบเก่าของ Flight Paris คิว อาร์ สามสิบเจ็ด น้อยมาก พอเราดูสถิตินะครับ ก็จะพอรู้ว่าเราควรที่จะไป flight ไหนนะครับ ทีนี้พาร์คจะมีเคล็ดลับลึกกว่านั้นอีก ถ้าเกิดว่าเราจอง Qsuite แล้วจอง flight นั้นแล้ว แล้วโดนเปลี่ยนเป็นที่นั่งแบบเก่าทำยังไงดี ซึ่งปกติแล้วนโยบายของ Qatar Airways ณ ปัจจุบันนะครับ ถ้าเกิดคุณเห็นตอนเช็คอินออนไลน์ หรือว่าคุณรู้ว่าผังที่นั่งเวลาไปเลือกที่นั่งมันเปลี่ยนเป็นไม่ใช่ Qsuite เนี่ยเขาให้ลูกค้าสามารถเปลี่ยน flight เดินทางได้ เปลี่ยน flight ที่มันเป็น Qsuite พาร์คก็เคยเปลี่ยนเหมือนกัน ก็คุยกับพนักงานเลยว่าต้องการเปลี่ยน flight เนื่องจากโดนเปลี่ยน type เครื่องบินเราไม่มีที่นั่งแบบ Qsuite ตรงนี้เขาอนุโลมเปลี่ยนให้ครับ ก็ถือว่าใจดีอยู่นะ ทีนี้เราสามารถรู้ได้ประมาณ สิบ กว่าชั่วโมงก่อนเดินทางว่า flight ของเรานั้นเป็น Qsuite จริง ๆ หรือไม่ บาง flight เราก็สามารถรู้ได้ประมาณ สิบ ชั่วโมงก่อนบินได้เลยนะครับ อันเนี้ยการันตีจริง ๆ ว่าคุณจะได้นั่งเครื่องบินแบบไหน เพราะว่าของ Qatar Airways เองเนี่ย เวลาเขาบินจากไทยไปโดฮาครับ เครื่องบินเขาจะเป็น flight ที่มาจากโดฮา ทีนี้ก่อนที่เราจะบิน flight คิว อาร์ แปดสามเจ็ด เราสามารถเช็ค flight คิว อาร์ แปดสามหก ได้ว่าเขาใช้เครื่องบินแบบไหนที่กำลังบินมา ก็คือจะได้เครื่องบินนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาไม่มีทางเปลี่ยนเป็นเครื่องบินอื่นนะครับ เดี๋ยวเราเช็คกันเลย เนี่ยครับจะเห็นได้ว่า flight คิว อาร์ แปดสามหก กำลังบินมาจากโดฮามาไทยเป็น Qsuite นะฮะ แสดงว่า flight คิว อาร์ แปดสามเจ็ด ของเราเป็น Qsuite แน่นอน สมมุติว่าถ้าเราเจอว่า flight คิว อาร์ แปดสามหก จากโดฮาไม่ใช่ Qsuite เราสามารถรีบโทรไปบอกสายการบินเลยว่าเราต้องการเลื่อนเป็น flight ถัดไปนะครับ แต่ว่า option เนี้ยคุณก็จะต้อง flexible มาก ๆ อย่าง flight คิว อาร์ แปดสามหก เขาบินมาจากโดฮามากรุงเทพออกจากที่นู่นตีสองสิบห้าก็คือประมาณหกโมงสิบห้าของประเทศไทยนะครับ Flight คิว อาร์ แปดสามเจ็ด เนี่ยจะบินอีกทีหนึ่งก็คือตีสองของอีกวันหนึ่ง ก็คือเรามีเวลาแทบทั้งวันเลยก่อนบินประมาณ สิบ กว่าชั่วโมงเลย ในการรู้ว่าเราจะได้นั่งแบบ Qsuite จริง ๆ หรือเปล่า คุณจะต้องเป็นคนที่ flexible นิดนึงถ้าอยากได้ Qsuite นะครับ และนี่ก็คือเป็น trick ที่พาร์คใช้เวลาบินกับ Qatar Airways นะครับ อย่างที่บอกสายการบินเขาไม่ได้การันตีว่าถ้าคุณจอง Qsuite จะได้นั่งแบบ Qsuite จริงๆลุ้นเอาครับ แล้วก็ใช้ความสามารถของเราในการดู เพราะว่าการที่คุณได้นั่ง Qsuite เนี่ยมันคุ้มมากจริง ๆ มันเหมือนนั่ง first class เลยอ่ะ มันมีประตูปิดทุกอย่างมันส่วนตัวมากๆเลย มันคนละ feeling เลยอ่ะพาร์คก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆ คนนะครับ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆที่กำลังเดินทางกับ Qatar Airways จะได้นั่ง Qsuite จริง ๆ ก็ลองนำเทคนิคของพาร์คลองไปใช้ดูได้นะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต้องฝากติดตามกับคุณพาร์ค Flight Diary ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
Khun Park.
Flight Diary.